วัฏจักรชีวิตของพืชดอก เมื่อพืชเกิดวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นสาหร่าย พืชมีการปรับตัวมากมายเพื่อให้สามารถเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้บนบก ลักษณะหนึ่งของวิวัฒนาการในพืช คือการมีวัฏจักรชีวิตแบบดิพโลแฮปพลอนติก หรือวัฏจักรชีวิตแบบสลับ หมายถึง วัฏจักรชีวิตที่มีการสลับของช่วงชีวิตสองระยะ ซึ่งสามารถแสดงได้ดังภาพนี้ ต้นสปอโรไฟต์ซึ่งประกอบด้วยเซลล์เป็นดิพลอยด์หรือแต่ละเซลล์มีโครโมโซมที่จับเข้าคู่กันจำนวน n คู่ หรือมีจำนวนโครโมโซม 2n แท่ง เมื่อจะสร้างสปอร์ เซลล์กำเนิดสปอร์จะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ได้สปอร์ซึ่งเป็นแฮปพลอยด์หรือมีจำนวนชุดของโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง จากนั้นสปอร์จะงอกโดยการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส เพื่อเจริญและพัฒนาต่อไปเป็นแกมีโทไฟต์ เมื่อจะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ต้นแกมีโทไฟต์จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมีย และหลังจากเซลล์สืบพันธุ์ทั้งสองเกิดการปฏิสนธิ จะได้ไซโกตซึ่งเป็นดิพลอยด์ที่จะเจริญต่อไปเข้าสู่ระยะเอมบริโอ ก่อนที่จะพัฒนาเข้าสู่ระยะสปอโรไฟต์ที่สมบูรณ์ จากแผนภาพนี้จะเห็นว่ามีช่วงระยะที่ต้นพืชประกอบด้วยเซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซม2ชุด คือระยะสปอโรไฟต์และช่วงระยะที่ต้นพืชประกอบด้วยเซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซมเพียง1ชุด คือระยะแกมีโทไฟต์จากระยะสปอโรไฟต์ไปสู่ระยะแกมีโทไฟต์จะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเพื่อลดจำนวนชุดโครโมโซมลงเหลือ1ชุดในแต่ละเซลล์ ส่วนจากระยะแกมีโทไฟต์ไปสู่ระยะสปอโรไฟต์นั้น จะเกิดการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์ได้เซลล์ใหม่ ซึ่งมีจำนวนชุดของโครโมโซม2ชุดเท่าเดิมและเจริญต่อไป นอกจากนี้ในวัฏจักรชีวิตแบบดิพโลแฮปพลอนติกจะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสทั้งเพื่อการเจริญและการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ มีเพียงช่วงการสร้างสปอร์เท่านั้นที่จะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส สำหรับรายละเอียดของวัฏจักรชีวิตของพืชในอาณาจักรพืชนั้น จะใช้พืชดอกเป็นตัวอย่าง และมีรายละเอียดดังนี้ เมล็ดประกอบด้วยเปลือกเมล็ดและเอมบริโอ ซึ่งเป็นสปอโรไฟต์ ดังนั้นเมล็ดจึงอยู่ในระยะสปอโรไฟต์ เมื่อเมล็ดงอก เอมบริโอจะเจริญต่อไปเป็นต้นสปอโรไฟต์ที่สมบูรณ์ หากพร้อมที่จะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ พืชจะสร้างดอกขึ้นมาเป็นอวัยวะเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ ดอกที่เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ดังตัวอย่างนี้ คือดอกแพงพวยฝรั่ง จะมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ในอับเรณูของเกสรเพศผู้ จะมีเซลล์กำเนิดไมโครสปอร์อยู่ภายใน ซึ่งจะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเพื่อสร้างไมโครสปอร์ จากนั้นไมโครสปอร์จะเจริญต่อไปเป็นไมโครแกมีโทไฟต์หรือแกมีโทไฟต์เพศผู้ ซึ่งในพืชดอกเรียกเรณู โดยการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส2ครั้ง ได้เซลล์หลอดเรณูและสเปิร์ม2สเปิร์ม ซึ่งการพัฒนาที่กล่าวมาข้างต้น จะเกิดอยู่ภายในอับเรณู จากนั้นอับเรณูจะเปิดออกเพื่อการถ่ายเรณูต่อไป ส่วนภายในรังไข่ของเกสรเพศเมียนั้น จะพบออวุล ภายในออวุลจะมีเซลล์กำเนิดเมกาสปอร์ ซึ่งจะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเพื่อสร้างเมกาสปอร์ โดยเมกาสปอร์3เซลล์จะสลายไป เหลือเพียง1เมกาสปอร์ที่จะเจริญต่อไปเป็นเมกะแกมีโทไฟต์หรือแกมีโทไฟต์เพศเมีย โดยการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิส3ครั้ง เมกะแกมีโทไฟต์ที่เจริญเต็มที่ เรียกว่าถุงเอมบริโอ ประกอบด้วยเซลล์7เซลล์ คือเซลล์แอนติโพดอล3เซลล์ เซลล์กลาง1เซลล์ เซลล์จินเนจิส2เซลล์ และเซลล์ไข่1เซลล์ เฉพาะเซลล์กลางเท่านั้นที่มีนิวเคลียส2อัน เซลล์ที่เหลืออีก7เซลล์ แต่ละเซลล์จะมีเพียง1นิวเคลียส เมื่อเรณูเคลื่อนออกจากอับเรณูไปยังยอดเกสรเพศเมียแล้ว เรณูจะสร้างหลอดเรณูเจริญออกมาแทรกผ่านยอดเกสรเพศเมีย ลงไปยังก้านชูยอดเกสรเพศเมีย จนไปถึงรังไข่ และเข้าไปยังออวุลผ่านทางช่องเปิด หรือไมโครไพล์ที่ปลายออวุล เมื่อหลอดเรณูแทรกจนถึงถุงเอมบริโอ หลอดเรณูจะเปิดออก ปล่อยให้สเปิร์มตัวหนึ่งปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ ได้ไซโกตซึ่งจะเจริญและพัฒนาต่อไปเป็นเอมบริโอ ส่วนสเปิร์มอีกตัวหนึ่งปฏิสนธิกับเซลล์กลาง ได้เซลล์กำเนิดเอนโดสเปิร์ม ซึ่งจะเจริญและพัฒนาต่อไปเป็นเอนโดสเปิร์ม หลังการปฏิสนธิคู่ หรือ Double Fertilization นี้ ออวุลจะพัฒนาต่อไปเป็นเมล็ด ส่วนรังไข่จะพัฒนาต่อไปเป็นผล วัฏจักรชีวิตของพืชดอก สามารถสรุปได้ดังแผนภาพนี้ ระยะแกมีโทไฟต์ของพืชดอก คือระยะที่ไมโครสปอร์และเมกาสปอร์ปรากฏขึ้นในวัฏจักรชีวิต ไปจนกระทั่งได้เรณูและถุงเอมบริโอตามลำดับ ส่วนระยะสปอโรไฟต์จะเริ่มตั้งแต่มีไซโกตเกิดขึ้น จนถึงการสร้างเซลล์กำเนิดไมโครสปอร์หรือเซลล์กำเนิดเมกาสปอร์ สำหรับช่วงชีวิตของพืชดอกที่มีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนั้น คือช่วงที่เซลล์กำเนิดไมโครสปอร์และเซลล์กำเนิดเมกาสปอร์ซึ่งมีจำนวนชุดของโครโมโซม2ชุด แบ่งเซลล์เพื่อสร้างสปอร์ซึ่งมีจำนวนชุดโครโมโซมเพียง1ชุดนั่นเอง ส่วนช่วงชีวิตที่มีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั้น คือช่วงที่ไมโครสปอร์และเมกาสปอร์เจริญไปเป็นเรณูและถุงเอมบริโอตามลำดับ เรื่อยไปจนถึงการเจริญของไซโกตเป็นเอมบริโอ และการเจริญเติบโตของเอมบริโอเป็นสปอโรไฟต์ที่สมบูรณ์